เรียน s อ e แล้วอยากจะชวนเพื่อนไปนั่งกินกาแฟด้วยกันหรือว่าไปเดินเล่นด้วยกันในเมืองแล้วไม่รู้จะพูดประโยคไหนดีคุยวิีมีสามประโยคมาแนะนำให้ใช้ค่ะเช่นเราได้บอกแล้วว่าเราจะไปที่ไหนเราอยากจะชวนเพื่อนว่าเธออยากไปกับฉันไหมนะคะลองใช้3ประโยคนี้นะคะประโยคแรกก็คือ w i n ดูเฟย์เมดวินดูเฟย์เมดซึ่งเวลาพูดเร็วก็เป็น w i n ดูเฟย์เมด วินดูเฟย์อย่างไหมแปลว่าคุณอยากตามไปด้วยไหมต่อไปประโยคที่สองก็จะเป็นวินดูแห้งเงี้ยเมียดวินดูแห้งเงี้ยเมียดวินดูแห้งอย่างไหมพูดรเร็วๆนะคะคุณอยากไปด้วยไหมหรือประโยคที่สามค่ะวินดูวอร์เมียดวินดูวอร์เมียดวินดูวอร์เมียด อยากไปด้วยไหมสามประโยคนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะและแน่นอนค่ะมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ1,000งันวลีและประโยคจะเป็นภ